สวัสดีครับ อาจารย์ทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเอา เจ้าศรเพชรนะครับ เจ้าศรเพชรนะครับ เป็นนกต่อนะครับที่เอากลับมาจากเซียนโนดนะครับ ดึงตัวกลับมานะครับ ตอนนี้ก็ขนเต็มแล้วนะครับให้เอากลับมาอยู่กับผมได้ประมาณเกือบสามเดือนนะครับ ขนยังไม่เต็มนะครับ ตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ขนเต็มแล้วครับ ผมก็เลยว่าจะเอาออก ลอง ออก ต่อดูนะครับ เหมือนกับไปฝึกใหม่นะครับ นกถ่ายขนใหม่นะครับ นกไม่ได้ออกมาประมาณสี่ห้าเดือนแล้วนะครับ นี่ครับเจ้าศรเพชรนะครับ หลายๆคนคงจำได้นะครับ คนที่ติดตามผมรุ่นก่อนๆรุ่นแรกๆนะครับ จำไอ้ศรเพชรได้นะครับ นี่นะครับ นกป่านะครับคารม ก็ กลางๆนะครับ เป็นนกที่เก่งเลยนะครับก่อนเทียบเท่ากับเจ้าเพชรนรสิงห์เนี่ยนะครับ ต่อคู่ๆกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองกันครับ อย่างลุ้นนะครับ นก ไม่ยอมโดดนะครับเห็นอยู่นะครับเห็นหัวอยู่นะครับ เห็นพะเนียดโอ้ออกไปเลยครับผม โอ้โหตัวนี้น่าจะดูพอสมควรแล้วครับ เห็นพะเนียดไม่ยอมเหยียบนะครับตีตะไลออกไปเลยครับ เห็นพะเนียดไม่ยอมลงนะครับตีตะไลหนีเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูสักพักครับว่าจะกลับเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ นี่นะอยู่ตรงนี้ครับ ไม่เห็นพะเนียดแล้วไม่ไม่มาใกล้นะ นี่ครับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ลุ้นครับ ลุ้นว่าจะบินขึ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้นะครับ โอ้โห ห่างประมาณสักเมตรนะ อยู่ด้านล่างนะครับผม อยู่ด้านล่างของผม ถ้าบินขึ้นไปก็เจอคอนเลยนะครับ นะครับเจ้าศรเพชรก็ดึงอยู่นะ เรียกอยู่แล้ว หมูป่าเรียกนะ ยังอยู่ ด้านล่างเลยนะ ไม่ยอมโดดขึ้นไปนะตอนแรกก็มาด้านบนนะ นี่นะครับ รถไถมาปั่นนะครับนี่ครับ นกก็ยังอยู่บนต้นนะครับ นี่นะครับนี่นกอยู่ตรงนี้นะครับรถไถอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้นกกล้าขึ้นไปหรือเปล่านะครับ จบนะครับนกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับรถไถนะครับ นี่ครับ นี่นะพี่เขามาไถนานะครับไถ ปั่นนานะครับ นี่ครับ เนี่ยนกกำลัง จะไม่ระแวงนะครับนกเข้ามาใกล้แล้วครับ เข้ามาข้างล่างแล้วก็น่ามีโอกาสที่จะโดดขึ้นไปหลงคอนได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาวันหลัง ครับนกยังห้าวอยู่ครับ มาก็เล่นถือว่าออกครั้งแรกต้นแรกก็ ถือว่าโอเคนะครับ เล่นก็ตามฟอร์ม เดิมของเขาอยู่ นกป่ามันน่าจะรู้นะครับเข้าไปหน้าชานแล้ว ห่างจากคอนปะเนียดแค่ประมาณ สักศอกนะครับสักไม่ถึงเมตรสักศอกกว่านะครับ แล้วก็มองจ้องมองจ้องแล้วก็ตีตะไลออกไปนะครับ พอเข้ามาใหม่ก็มาลงมาอยู่ข้างล่างเลยนะไม่ยอม ไม่ยอมขึ้นเหยียบคอนเลยนะครับ เขาคงจะรู้พอสมควรครับเดี๋ยวผมเก็บนกก่อนครับ เรียบร้อยครับหนึ่งครับผม ก็กะจะเอาแพ็คคู่เมื่อกี้นั่นไม่ได้นะครับไม่ยอมไม่ยอมเหยียบนะไปดันไปเหยียบข้างหน้านะครับไปเหยียบ ผมไม่รู้ว่าตัวที่ได้หรือตัวผู้หรือตัวเมียนะครับผม นี่ครับโอ้โห ตอนนี้ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับที่ได้นะครับ บินเข้ามาเหยียบเลยนะครับ